สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ มาเบิ่งรถอาจารย์ครับ โอ้ย ใส่หนวดใหม่เหลี่ยมมาบมาบ ขึ้นน่ะ ขึ้นน่ะ ปาดโธ่ บูชยางใหม่นะครับ บูชยางใหม่ หนวดใหม่ บ้า ไปแล้วเจ้าซื้อหนวดเบิดจักบาทวะ <laughs> ว่าสิอยากได้คือเขาเหรอ <laughs> มันคือช่องที่คือนะ เอ้ย รถไปเราเบิดคันก็ว่าตัวนี้แล้วคักกว่าหมู่นี่ เออ รถอาจารย์เนาะ คือเฮ็ดคักแท้ คือเฮ็ดใส่กันคักแท้เนาะ กำลังซื้อรถคูโบต้าปีแรก คือเฮ็ดใส่คักแน่แต่ว่า เจ้าบ่ได้ดอก เจ้าลื่นข่อยบ่ได้ดอก นี่เราข่อยต้องซื้อมาใส่กันล่ะนี่ เนี่ย บูชยางตัวนี้ก็ใหม่นะครับ เดี๋ยว ลักเบิ่งวงเดือนครับ โอ้ ฝาตู้ก็ยังเปลี่ยนมาใหม่แล้วครับ วงเดือน โว้ว วงเดือนแต่งพี่น้อง ถอดตัวที่หกออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขาถอดตัวที่หกออก ถอดออกคือใส่บ่ได้บุ เลยบ่ใส่ ข่อยว่านี่ ผมก็เพิ่งเฮ็ดเสร็จนะครับ ฝาตู้เฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ยกขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ของอาจารย์นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเอาราวซิ่งมื้อนี้นะครับ นี่ทะลุแล้วนะครับ นี่ทะลุแล้ว เดี๋ยวพาไปเอาราวซิ่งมื้อนี้นะครับ แล้วก็นี่ ปื้ย เฮ็ดดี แมงป่องขี่จรวด <laughs> เฮ้ย เฮ็ดดี เดี๋ยวเจอข่อยคือกันละวะ บ่ได้ดอก อาจารย์กำลังซื้อรถเกี่ยวหมู่บ้านนี่ สิมาเกินข่อยได้จั่งใด ครับ เป็นไง เจ้าบ่ได้ดอก เจ้าลื่นข่อยบ่ได้ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอขี้เข็บของข่อย
เอาไปขึ้นรถเร็ว
แมงป่องนี่จับ
เร็วเร็วเร็ว
คิดดินี่
เออ มันสุดไปบ่
นี่
โอ้ย โอ้โห
เป็นไง
โอ้ เฮ็ดดี โอ้
เออ
โอ้ ใครในเลยเนาะ
ถ่ายหน่อยครับนี่ ถ่ายหน่อย
เออ ถ่าย ถ่าย เออ เออ
จะเปลี่ยนให้มันเป็นเพลาเร็ว
โอ้ย
เออ มันจะเป็น
เปลี่ยนเป็นเพลาเร็ว เออ มันจะได้จวดเก่าเนาะ
ตัวเก่ามันช้าไง
แมงป่องขี่จรวดครับ อ้อ มอนนี่ของแกอยู่เว้ย เดี๋ยวเจ้าลื่นข่อยบ่ได้ดอก ข่อยจัดเพื่อนละ ข่อยซื้อมาแล้ว อยู่หลังรถข่อยนั่นน่ะ เออ
ไปเมียนรถ บุกกูพร้อมแล้ว
ไป เอ้ย ตัวลิง อันผู้หนึ่งตามหน้าตามหลังที่แล่นซื้อของ โอ้ย เป็นไงเหรอ
ไปกับน้องเจ้า
เออ เฮ็ดหยังไง กูรอจนกำเดือน ลูกน้องกูรอจนบ่ได้แดกฮอดข้าว
<laughs> ถ้าข่อยจนบ่ได้กินข้าวนะ <laughs> เดี๋ยวสิเพิ่นสิใช้เกลียวดันนะครับ เดี๋ยวสิพาไป มื้อนี้พาป๋าไปเอาเกลียวดันกับราวซิ่งนะครับ เกลียวดันกับราวซิ่ง
ขาย ขาย
ขาย
500
ขาย 500 หมดกองนี่ไม่ใช่แล้วว่าขาย 500 โอ้ย เบิดคันข่อยก็แม่นมักอันนี้แล้วนี่
เอ้ย น่ารัก
น่ารักอะนะ <laughs> ลื่นข่อยบ่ได้ดอก ไม่ได้
โอ้ย ตามยูทูบ
ไม่ได้ ไม่ได้
มาใกล้
ซ้ำอาจารย์ที่ซื้อรถเมื่อวานนี่มากายขวบหน้าขวบตาบ่ได้ เออ บ่ได้ เจ้าเฮ็ดดีกว่าข่อยบ่ได้ <laughs> เจ้าสิซื้อรถมาทีหลังข่อย เจ้าสิเฮ็ดดี
ไปอำเภอบ้านดุงนี่นี่
เดี๋ยวไปหยังอะ
ไปเกี่ยวเขาเด้
แม่นบอกว่ามันสิเอาขาย
เกี่ยวข้าวเหนียวก่อน
ว่ามันสิขาย
บ่เด้อ เอาไปคุณก่อน ไปเมืองอุดรก่อน
เดี๋ยว โอ้ พ่อใหญ่เรา เจ้าว่าของไผนี่ เอามาเช็ดมือนี่ เจ้าว่ามันของไผ <laughs> เจ้าว่ามันของไผนี่ มันเป็นของพ่อใหญ่เรา เปลี่ยนใส่เกลียวดันครับ เดี๋ยวพาไปเอาเกลียวดันมื้อนี้นะครับ แท็กกับว่าใส่เด้เพิ่นน่ะ เนี่ย หัวใบมีดใหม่เล่า หัวจรวดใหม่นะครับ ก็ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมพาป๋าไปเอาของครับ เทิงฟ้าว พ่อฟ้าวก็พี่เราเอาของอยู่ห้องบ่ทันแล้วเด้อ เฮ้ย คุ้มกับบักตำอยู่ แล่นตำหน้าตำหลังบ่ทันแล้วครับ อ่ะ มื้ออื่นก็สิได้ไปพุ้นละ ไปงานข้างนอกอีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ